ประกาศหิมะแรกของปีได้เดินทางมาถึงแล้วนับว่าเป็นหิมะแรกของเด็กชายออสการ์เลยก็ว่าได้
จะ
เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าเด็กๆจะตื่นเต้นแค่ไหน เสื้อกันหนาวพร้อมถุงมือพร้อมหมวกพร้อมเสร็จแล้วก็ไปรับเด็กๆที่โรงเรียนกัน
วันนี้คือทำตัวเป็น ยูทูบเบอร์สาว ถือแบบ ถือกล้องแล้วก็มีขาตั้งกล้องด้วยนะ โอ้ <laughs> ดีดกิ่งไม้ใส่หน้าดิฉัน ใจร้ายมาก ไปรับเด็กๆกันจ้ะ ไปทางลัดมีคนแบบถามเยอะเนาะว่าทำไมทางเดินไปโรงเรียนของเด็กๆน่ากลัวจัง มันเป็นทางลัดนะ จริงๆ ถ้าจะไปทางปกติมันอ้อมไง ก็เลย โอ้ ถ้าหิมะตกเยอะๆก็ต้องอ้อมไปทางโน้น หรือไม่ก็ต้องเอาที่เขาเรียกอะไรกระบะลากอะ กระบะลากหิมะ หิมะโปรยปราย จะถึงโรงเรียนแล้ว เด็กชายออสการ์มาแล้วจ้ะ เมื่อกี้ตอนที่เปิดประตูออกมาแล้วแบบเห็นเห็นหิมะใช่ไหม ยืนแล้วก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าแบบงงยืนอยู่นานอะ วันนี้สงสัยอากาศไม่ดีครูไม่ได้พาออกข้างนอกหรือเปล่า อ๋อเขาออกตอนเช้ารอบนึงแล้วแต่ไม่ได้ไม่ได้มีหิมะ ไป คอมออสการ์ อืม คนนั้นไม่ยอมเดิน คอมดา ไม่ยอมเดิน คอม พอเราบอกให้มามาอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินแบบ ไม่ให้บอกไม่ชอบให้บอกจะไปอีกทางหนึ่ง ตอนนี้หิมะตกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้ว คือพอถ้าแบบอากาศมันอุ่นลงมันก็จะกลายเป็นฝนไงทีเนี้ย เฉอะแฉะ คอมอสกา
Mamma. Hej.
Hej, ser du?
Varför går jag till bilen?
Mamma fin? Åh, du är också fin.
Va?
Du är också fin. เขาเห็นทาลิปเขาบอกว่าทำไมมาม่าสวยจัง ไม่ยอมให้อุ้มด้วยนะ เฮยะออสการ์เฮยะออสการ์ ไม่ไม่เป็นไรมามามา สัว รอ
Jag bollar ham den.
เอามาเอลิซาทำอะไรลูก
Kan jag bära dig?
เน่ อ่ะไม่ยอมให้อุ้มแล้วก็ล้มเอามาเร็ว
Upp med dig.
เอามาเร็วออสการ์มาเร็ว
Mamma.
ให้ ป๊าอุ้มสิ
Nej, han orkar inte.
Han orkar inte. Mamma orkar inte heller. Mamma bär dig. Ska mamma bär dig? โอ้ยโอ้ถุงมือหลุด อืมไม่ดีเลยไม่ต้องใส่หรอกมาจะถึงบ้านแล้ว มาถอดให้มา ถุงมือหลุดก็รู้จักบอกนะ ยอมให้อุ้มแล้ว มามาอีกแล้วออสการ์ <gasps> เหนือ อืมหิมะมาอีกแล้ว โอ้ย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  ดูออสการ์ทำหน้า แต่มันเป็นหิมะแบบ มันยังไม่หนาวมากไงพอมันตกลงมาแล้วมันก็ละลายอ่ะ เอ้ย สู้อ่ะ นี่ขนาดไปรับสองคนนะเนี่ย สู้ ไป Kom Oskar. เอามากูสุฮายิงนิกเกน ไม่มีกุญแจลืมกุญแจ ไม่มีกุญแจลืมเอากุญแจไป
På en gång och ta av sig skorna.
เปียก
Kolla.
เวลาเข้าบ้านเราต้องรีบถอดเลย เด็กๆไม่ค่อยชอบถอด
Så sätt det här på en gång.
วิ่งทั่วบ้านแล้วค่อยกลับมาถอด
Oj, själv allting. Herregud, du är själv.
สกอย
Pappa pussar dig.
อืมเปียก เปียกเปียก สรุปคือเด็กๆตื่นเต้นเด็กชายออสการ์ออกจะแนวไปทางแบบงง งงว่านี่อะไรคือยืนมองท้องฟ้าอยู่นานมากแต่เดี๋ยวไว้หิมะมันเยอะๆค่อยพาออกไปเล่นเนาะตอนนี้มันยังไม่หนาวมากก็เลย ตกลงมาแล้วมันก็ละลายแล้วก็แบบเปียกเฉอะแฉะมาก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนให้ดู